สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการครูเนาว์เล่าทุกเรื่องครับ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ผู้ติดตามข่าวสาร นะครับวันนี้ก็มาติดตามข่าวหมอลำ พระเอกหมอลำ ที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งก็คือคุณนุกเกอร์กฤษกรบุญมา หรือนุกเกอร์รัตนศิลป์นุกเกอร์เสียงอีสาน แล้วจะเป็นนุกเกอร์ประถมบันเทิงศิลป์หรือเปล่า ก็ยังไม่มีใครทราบ นะครับแต่ว่า วันที่หนึ่งเขาก็ ไป ไลฟ์สดแล้วก็เอามาลงชี้แจง แล้วก็มาลง YouTube เมื่อวานนี้เอง นะครับ ผมก็ได้ทักทายน้องเข้าไปบอกว่าจะลงจริงๆหรือแล้วจะไปอยู่ไหนน้องเขาก็ไม่ตอบ แต่เพื่อที่จะให้พวกเราได้ติดตามข่าวว่าน้องเขาจะไปอยู่ไหน น้องเขาก็ตอบชัดเจน นะครับถึง 70-80% ทีเดียวว่าจะไปที่ไหน แล้วเราก็มาฟังเสียงพระเอกนุกเกอร์ว่าเขาจะไปที่ไหน เมื่อฟังเหตุการณ์ประมวลทั้งหมดแล้วเนี่ย นะครับผมฟังก่อนแล้วก็ประมวลเหตุการณ์ทั้งหมด ผมเชื่อแน่ว่านุกเกอร์เสียงอีสาน นุกเกอร์รัตนศิลป์นุกเกอร์กฤษกรบุญมา เขาจะไปอยู่ที่ไหน ผมจึงตัดสินใจแล้วก็ฟันธงว่านุกเกอร์ทิ้งเสียงอีสานซบอกเอกชัย ศรีวิชัย ก่อนที่เขาจะไปอยู่กับคุณเอกชัย ศรีวิชัยเนี่ย เขาก็ได้ไปขึ้นเวทีประถมบันเทิงศิลป์ หลายคนก็คาดการณ์ว่านุกเกอร์เนี่ย คงจะไปอยู่ประถมบันเทิงศิลป์เพราะตอนนั้นยังไม่ได้แถลง ว่าจะลงหรือไม่ลง พอลงจากประถมบันเทิงศิลป์ก็ไปต่อที่คุณเอกชัย ศรีวิชัยไปร่วมงานศรีวิชัยโชว์ ซึ่งเป็นการคาดการณ์ของคนหลายคนบอกว่าเอ๊ะ เขาไปมีความรู้ไปรู้จักคุณเอกชัย ศรีวิชัยได้อย่างไร พวกเราก็อย่าลืมว่าคุณนุกเกอร์เนี่ยเขาผ่านเวทีประกวดมา เมื่อเขาผ่านเวทีประกวดมา คนก็ต้องรู้จักเขาเขาก็ต้องรู้จักคนมากพอสมควร นะครับจึงไม่เป็นเรื่องแปลกที่คนอย่างนุกเกอร์เนี่ย จะอยู่ในสายตาของคุณเอกชัย ศรีวิชัย หรือ คุณเอกชัย ศรีวิชัย คงจะได้จ้องมองนุกเกอร์มาแล้ว จากบทสัมภาษณ์บท ที่นุกเกอร์เอาไปลงเนี่ย ใน YouTube ผมฟันธงว่านุกเกอร์เสียงอีสานนุกเกอร์กฤษกร นุกเกอร์รัตนศิลป์นี่ ไม่มาอยู่ประถมบันเทิงศิลป์อย่างแน่นอน ผมมั่นใจว่านุกเกอร์กฤษกร ไปอยู่กับคุณเอกชัย ศรีวิชัยอย่างแน่นอน อะไรถึงทำให้ผมคิดอย่างนั้น อะไรถึงทำให้ผมคิดอย่างนั้น เพราะในบทให้สัมภาษณ์ของเขาที่ลง YouTube เนี่ยเขาบอกว่าเขาจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาตัวเอง มีข้อความกล่าวถึงว่าเขาจะ สนใจที่จะเป็นศิลปินเดี่ยว แล้วก็จะได้แสดงหนัง แล้วก็มีคำว่า อยู่ภายใต้การอุปการะของคุณเอกชัย ศรีวิชัย สามคำสำคัญเหล่านี้บ่งบอกและทำให้ผมฟันธงว่า เขาไปอยู่กับคุณเอกชัย ศรีวิชัย จึงใช้พาดหัวข่าวว่านุกเกอร์ทิ้งเสียงอีสานซบอกเอกชัย ศรีวิชัย ซึ่งคุณนุกเกอร์เขาก็บอกว่าครูใช้คำแรง โอ้ผมก็บอกว่าไม่แรงหรอกก็ทิ้งจริงๆ เขาก็บอกว่าไม่ได้ทิ้งแต่ว่า ไม่ได้ทิ้งแต่ว่า จะไปหาประสบการณ์แล้วจะคืนมา ขึ้นเวที พ่อขึ้นเวทีแม่ สาเหตุหลักๆที่ทำให้นุกเกอร์ตัดสินใจในครั้งนี้ก็คือ เขา ไม่สามารถที่จะอยู่กับเฮียหน่อยได้ไม่สามารถที่อยู่กับแม่นกน้อยได้ เพราะว่าที่เขามาอยู่เสียงอีสานเพราะเป็นการรวมตัวกันของเฮียหน่อย และแม่นกน้อย เมื่อแม่นกน้อยและเฮียหน่อยฉีกสัญญากัน ก็ถือว่านุกเกอร์เสียงอีสานนี่จะไปอยู่กับใครก็ไม่ได้ จะไปอยู่กับเฮียหน่อยก็จะว่าทิ้งแม่นกน้อยไปอยู่กับแม่นกน้อยก็บอกว่าไม่รักเฮียหน่อย เพราะฉะนั้นแล้วตัดสินใจไปอยู่ที่อื่นซะเลย นั่นก็คือลงใต้ไปอยู่กับคุณเอกชัย ศรีวิชัย โพสต์ล่าสุดผมไปดูมาไม่กี่ชั่วโมงที่แล้วนุกเกอร์ก็บอกว่ารักคนใต้ ออดอ้อนออซ้อคนใต้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนี่แฟนคลับของคุณนุกเกอร์นี่อยู่อีสาน แต่ว่าตอนนี้คุณนุกเกอร์กำลังจะกลายเป็นคนอีสานรักคนใต้ คนใต้ก็จะรักคนอีสานมากขึ้นอาจจะเป็นศิลปินคนหนึ่งที่จะเชื่อมโยงความสัมพันธ์วัฒนธรรมระหว่างอีสานกับใต้ให้มันไหลเข้าไปสู่กัน คุณนุกเกอร์ไปอยู่ปากใต้มาครั้งนี้กลับมาอาจจะได้อะไรดีๆมาทำเป็นโชว์ อาจจะเป็นโชว์ปากใต้มาโผล่ที่อีสานก็ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องตามให้กำลังใจพระเอกนุกเกอร์ก็คือ ผมคาดว่าเขาจะต้องมีซิงเกิลมีเพลงเป็นของตัวเอง ซึ่งคุณเอกชัย ศรีวิชัยอาจจะตอนแรกอาจจะเอาเพลงของคุณเอกชัย ศรีวิชัยนี่เอาลิขสิทธิ์ของตัวเองที่มีเนี่ยให้คุณนุกเกอร์มาร้องหรือจะทำเพลงใหม่ให้คุณนุกเกอร์ เลยก็เป็นไปได้ นะครับแล้วก็จะได้แสดงภาพยนตร์นี้สำคัญ เราสิกลายเป็นดาราได้บัดนี้หมอลำดารา เพราะว่าตอนนี้ใครๆก็แสดงเป็นดารากันหมด น้องต้าวหยองกับคุณพ่อเอ๊ะก็เป็นดารา น้องยูกิกับคุณนกพงศกรก็เป็นดารา หลายคนกลายเป็นหมอลำดาราไปหมดแล้ว แล้วคุณเอกชัย ศรีวิชัยอาจจะมองเห็นความสามารถของคุณนุกเกอร์เสียงอีสานนุกเกอร์รัตนศิลป์ นุกเกอร์กฤษกรบุญมานะครับ เด็กน้อยจากจังหวัดกาฬสินธุ์สะพานเทพสุดา อาจจะหยิบขึ้นมา พลังเสียงคุณนุกเกอร์ไม่ธรรมดานะครับ คุณเอกชัย ศรีวิชัยนี่ อาจจะมองเห็นพลังของนุกเกอร์ แล้วก็มองเห็นว่าเสียงคนนี้น่าจะเข้ากับเพลงอะไรก็ได้ เมื่อเขาได้ไปอยู่กับบรมครูเพลงผู้ประสบความสำเร็จแล้วเนี่ย ผมคิดว่านุกเกอร์กลับจากใต้ขึ้นมาอีสานจะต้องมีอะไรดีๆ มาฝากชาวอีสานอย่างแน่นอน สิ่งหนึ่งที่มีเสน่ห์ในตัวคุณนุกเกอร์ก็คือคำพูดคำจาที่อ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ อ่อนน้อมถ่อมตนว่าไม่ทิ้งเฮียหน่อย ไม่ทิ้งแม่นกน้อย แล้วก็ไม่ทิ้งรัตนศิลป์อินตาชัยราช ทุกท่านเป็นบรมครูของนุกเกอร์เสียงอีสานนะครับ ยังไงยังไงก็ขอให้คุณนุกเกอร์ประสบความสำเร็จในชีวิต เป็นนักร้องที่มีชื่อเสียง เป็นดาราที่มีชื่อเสียงคนหนึ่ง ขอให้คุณเอกชัย ศรีวิชัยก็อย่าทิ้งนุกเกอร์ ส่งนุกเกอร์ขึ้นไปสู่ฝัน สานฝันคุณนุกเกอร์ให้ประสบความสำเร็จด้วยนะครับ ต่อไปนี้ก็จะให้ท่านทั้งหลายนี่ชมเสียงของคุณนุกเกอร์ กฤษกรบุญมา ว่าเขาแถลงนี้สอดคล้องกับบทวิเคราะห์ของผมหรือไม่ว่านุกเกอร์ทิ้งเสียงอีสานซบอกเอกชัย ศรีวิชัย ส่วนจะอยู่ไปอยู่นานแค่ไหน เราก็คอยติดตามไปคำพูดของผมจะจริงจะเท็จขนาดไหน กาลเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ อะไรมันก็ไม่แน่นอน เพราะสายน้ำเปลี่ยนใจปลากาลเวลาเปลี่ยนใจคน ทุกอย่างมีเหตุมีปัจจัย เฮียหน่อยมาอยู่เสียงอีสานจับมือกับแม่นกน้อย เราก็นึกว่าเสียงอีสานจะทะโลดจะโด่งดังโลดแล่นในถนนบันเทิง สุดท้ายก็ต้องไม่ลงตัวกัน ฉีกสัญญากันลงตัว อนิจจังทุกขังอนัตตา ทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ได้ดับไป แต่ถึงยังไงก็ขอให้นุกเกอร์ดังกระชอนทั้งทางใต้และทางอีสาน และก็ขอให้พวกเรามีความสุขความเจริญมั่งมีสุข กินใหญ่บกจกใหญ่ลงใหญ่เขินเป็นหาดใหญ่ขาดเป็นว่างใช่ตุพระว่างใช่ยาบ้างข้างล่างเงินขับแก้วอย่าได้ขาดเขินถงให้ห้องใสดังท่องในเบาให้เงินทองไหลเข่าเต็มกระเป๋าอึ้งตึงมั่งมีสีสุขทุกผู้ทุกคน สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับ นุกเกอร์กฤษกรครับมื้อนี้ครับผมสิมาตอบคำถามที่พี่น้องถามเข้ามาว่าสิอยู่นำเสียงอีสานต่อบ่หรือว่า สิไปอยู่ทางใดนะครับก่อนอื่นนะครับพี่น้องผมขอเท้าความแบบนี้ก่อนว่าที่ผม มาอยู่เสียงอีสานเพราะว่า ผมมาอยู่กับแม่นกน้อย และก็มาอยู่กับเฮียหน่อยครับมาอยู่เพราะว่าสองท่านนี้ จับมือกันลงเรือลำเดียวกันสร้างสรรค์ผลงานนำกันครับผมเปรียบเสมือนแม่นกน้อย เป็นแม่อีกคนหนึ่งของผมและก็เฮียหน่อยเป็นพ่ออีกคนหนึ่งของผมแม่นก ก็เปรียบเสมือนหัวใจอีกเครื่องหนึ่งเฮียหน่อย ก็เปรียบเสมือนหัวใจเครื่องหนึ่งที่มาจับมือกันรวมมือกันตุ้มเอาลูกเอาเต้าที่มีพวกผมบุคลากรทุกคน ถืออยู่ในหัวใจของสองซีกนี้นำกัน แต่ว่าในเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ พี่น้อง หลายๆคนอาจสิบ่คาดคิดและก็ตัวผมเองกับบ่ทันได้ตั้งโต นะครับซึ่งเหตุการณ์ที่ผ่านมาพี่น้องก็น่าจะรู้ดีครับในการที่ เฮียหน่อยกับแม่น้อยนะครับฉีกสัญญากัน ในเมื่อพ่อกับแม่ อารมณ์แบบ พ่อกับแม่แยกทางกันนะครับพี่น้อง แม่ไปฟังพ่อไปฟังแบบนี้ลูกจะไปอยู่นำพ่ออยู่กับแม่หรือว่าจะออกไปหาประสบการณ์อยู่ทางใดผมคิดว่า ลูกก็สามารถที่จะไปได้เพราะว่าด้วยความที่ผมเองเป็นลูกก็บ่เคยที่จะลืมบุญคุณของแม่นกน้อยและก็เฮียหน่อยเลยครับ ผมมาอยู่เสียงอีสานได้ เพราะสองคนนี้ครับ ผมมีชื่อมีเสียงขึ้นมา ผม มีพี่น้องที่รู้จักคำว่านุกเกอร์เสียงอีสานหลายขึ้นก็เพราะว่าเฮียหน่อยครับแม่นกน้อยจับมือกันอยู่ด้วยกันครับผมบ่ลืมบุญคุณของพี่น้องแฟนเพลงและก็แม่นกน้อยและก็เฮียหน่อยครับสำหรับพี่น้องที่ถามเข้ามาว่า ผม นุกเกอร์สิอยู่กับแม่นกน้อยต่อบ่ วันนี้วันที่1สิงหาคมปี2565ผมตอบพี่น้องว่า ตอนเนี้ย นุกเกอร์กฤษกร ได้ไปล่าลงกับแม่นกน้อยอย่างเป็นทางการแล้วครับสาเหตุที่ผมไปล่าลงกับแม่นกน้อยหรือว่าตอนนี้ผมได้ไปออกจากเสียงอีสานแล้วนะครับก็เพราะว่ามีหลายๆอย่างพี่น้องมีหลายปัจจัยครับปัจจัยแรกคือผมก็อยากที่จะ ไปหาประสบการณ์ใหม่ๆเข้ากับตัวเจ้าของและก็อยากที่จะไปเปิดหูเปิดตาเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆอยากพัฒนาเจ้าของให้เก่งขึ้นนะครับพี่น้องแล้วอีกอย่างหนึ่งคือผมได้รับโอกาสได้รับความอุปการะจากตาเอกชัย ศรีวิชัยนะครับที่ เปิดโอกาสให้กับผม นะครับได้มาร่วมสร้างสรรค์ผลงานกับศรีวิชัยโชว์ซึ่ง ผมอยากจะบอกพี่น้องทุกคนว่าผมได้โอกาสได้ความอุปการะในส่วนของผลงานเพลงต่างๆที่ผมจะมีซิงเกิลออกมาและก็สิได้เล่นภาพยนตร์ ได้มีผลงานอีกทางด้านหนึ่งซึ่งมันก็เฮ็ดให้ผมได้ชั่งใจว่าผมจะ ไปในทางที่จะเป็นนักร้องอิสระหรือเป็นนักร้องศิลปินเดี่ยวหรือว่าผมจะอยู่กับหมอลำต่อนะครับพี่น้องอันนี้คือผมก็เลยคิดชั่งใจนะครับในส่วนนี้ ก็เลยเป็นสิ่งที่ประกอบให้ผม ในการที่จะตัดสินใจออกจากเสียงอีสานนะครับพี่น้องครับผม ถ้าถามว่ามีวงใดหรือมีทางอื่นมาทาบทามบ่ ก็มีอยู่ครับมีอยู่ ที่เพิ่นมาคุยไว้นะครับพี่น้องในใจก็มีอยู่ครับผมในใจมีอยู่ครับเพิ่นก็มาคุยอยู่สองสามหม่องอยู่ครับแต่ว่าบ่บอกว่าเป็นวงทางใดนะครับ <laughs> คือ มีในใจอยู่ครับก็อยากไปอยู่อยู่ครับแต่ว่า อันที่จริงคือเฮาเองนะครับตัวผมเองก็เป็นคนรุ่นใหม่เนาะอาจสิลำบ่เก่งนะครับพี่น้องยังต้องฝึกอีกหลายนะครับพี่น้องลำบ่ทันได้เก่งอยู่ที่ผมบ่ทันได้ตัดสินใจเพราะว่าผมก็ต้องชั่งใจเจ้าของว่าในเมื่อตัวเฮาเองเป็นเด็กรุ่นใหม่ล่ะลำบ่ทันได้เก่งผมสิไปอยู่ในวงนั้นวงนี้หรือโซนนั้นโซนนี้จุดนั้นจุดนี้ผมก็ต้องเบิ่งเจ้าของว่า ความสามารถของผมนี่ จะถึงเพิ่นบ่ ผมไปอยู่ในจุดนั้นแล้วผมสิเฮ็ดได้ดีบ่ ผมกลัวในจุดนี้ครับผมก็เลยต้องชั่งใจเบิ่งบ่แม่นว่าบ่กล้า ที่อยากจะไปอยู่เพราะว่าเฮาเก่งแล้วเฮาเล่นโตจังซี่บ่แม่นเลยพี่น้องอันนี้คือผมคิดตลอดว่า ถ้าไปแล้วเรากลัวเราทำออกมาให้กับแฟนคลับคนที่เขาติดตาม วงนั้นๆไม่ถูกใจหรือว่าเฮ็ดให้เพิ่นแบบ เสียความรู้สึกอิหยังประมาณนี้ครับพี่น้องแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วถ้าผมไปอยู่วงใดผมก็สิเฮ็ดให้เต็มที่และก็เต็มร้อยครับพี่น้อง กับความสามารถที่ผมมีนะครับพยายามที่จะเฮ็ดให้ถึงใจพี่น้องทุกคนหลายที่สุดครับครับพี่น้องครับสุดท้ายแล้วนะครับพี่น้องผมก็ฝากพี่น้อง ติดตามให้กำลังใจนุกเกอร์กฤษกรคนนี้เด้อครับผมบ่ว่าสิไปอยู่ทางใดบ่ว่าสิไปอยู่หม่องใดบ่อนใดก็ถือว่าเป็นลูกเป็นหลานเป็นหวานในสวนอีกคนหนึ่งนะครับพี่น้องผมสิเฮ็ดให้เต็มที่ ฝึกฝนเจ้าของให้เก่งขึ้นพัฒนาเจ้าของให้ดีขึ้นนะครับพี่น้อง แต่สิ่งสำคัญเลยคือผมบ่เคยที่จะลืมบุญคุณของแม่นกน้อย บ่เคยที่จะลืมบุญคุณของเฮียหน่อยนะครับผู้ที่เฮ็ดให้ผมได้รู้จักกับพี่น้องแฟนเพลงหลายขึ้นได้มีชื่อมีเสียงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับเฮ็ดให้พี่น้องได้รู้จักคำว่านุกเกอร์เสียงอีสานหลายขึ้นผมบ่ลืมแน่นอนนะครับพี่น้องผมอยากจะบอกพี่น้องทุกคนว่าวงการบันเทิงวงการหมอลำเฮามันแคบครับพี่น้องผมออกจากแม่นกน้อย ผมออกจากเฮียหน่อยมา เวลาผมไปขึ้นวงอื่น หรือว่าเวลาผมไป พ่อ มีงานรวมกันกับหมอลำได้หลายวงผมไปต้องไปพ่อแม่น้อยไปพ่อเฮียหน่อยคือเก่า นี่คือพระคุณ ไปไสผมก็บ่เคยลืมครับพี่น้อง เพราะว่าผมสิอยู่บ่อนอื่นพระคุณก็ติดตัวผมอยู่ตลอด และอยู่ในใจผมตลอด ผมต้องกลับไปมาหาสู่เหมือนกับที่ผมออกมาจากรัตนศิลป์ ให้พี่น้องคิดเบิ่งแบบนี้นะครับ ออกมาจากรัตนศิลป์แล้ว ผมต้องกลับไปกราบไหว้ ครูบาอาจารย์คือเก่านี่คือสิ่งที่สำคัญครับพี่น้องเฮาบ่ได้ลืมบุญคุณของเพิ่น เพิ่นก็ยังอุปการะ เห็นเฮาเป็นลูกเป็นหลาน เป็นลูกศิษย์คนหนึ่งคือเก่าครับพี่น้อง ผมคิดเสมอว่าเฮาออกมาจากครูบรมครูคนใด ถ้าเราออกไปแล้วเฮาได้ดี บรมครูครูบาอาจารย์ เพิ่นเห็นดีเห็นชอบนำเฮา ส่งให้ลูกหลานได้พัฒนาขึ้นได้เก่งขึ้นครูบาอาจารย์ดีใจนำผมเชื่อแบบนั้นครับ ผมเชื่อแบบนั้นตลอดแม่นกน้อย ที่ผมจะออกมารัตนศิลป์ แม่ผ้าพี่ย่าพี่เจี๊ยบพี่หนึ่งสุรชาติ ผมออกมาไปเลยลูก ถ้าลูกไปแล้ว ลูกจะได้ดี ไปเลยลูก ถ้าลูกได้แล้ว ลูกจะดังขึ้น ไปเลยลูก ลูกจะพัฒนาตัวของขึ้น แม่นกน้อยเว้าแบบนี้ ครูบาอาจารย์ทางรัตนศิลป์เว้าแบบนี้เป็นความเดียวกันหมดเลย ผมดีใจแฮงดีใจอีหลีพี่น้องจังใดผมก็สิกลับมา ตอบแทนบุญคุณเพิ่นมาขึ้นวงมาซอยงานกัน คือเก่าบ่หนีจากกันดอกพี่น้อง ฝากพี่น้องติดตามให้กำลังใจนุกเกอร์กฤษกรคนนี้ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องอีกจักคนหนึ่งในเด้อพี่น้องฝากศิลปินบ้านนอกคนนี้ที่บ่ทันได้เก่งนะครับพี่น้อง ฝากพี่น้องติดตามทางเพจ Facebook นุกเกอร์กฤษกร ฝากพี่น้องติดตามทาง Instagram นุกเกอร์กฤษกร ฝากพี่น้องติดตามทาง TikTok และก็ YouTube ช่อง YouTube นุกเกอร์กฤษกร1ไลค์1กำลังใจ1แชร์1กำลังใจครับพี่น้องฝากในเด้อนุกเกอร์กฤษกร ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ